บรรยากาศการซื้อขายของราคาทองคำในช่วงของตลาดเอเชียกับตลาดของยุโรปหรือแม้กระทั่งตลาดในสหรัฐอเมริกาค่อนข้างแตกต่างกันนะคะเมื่อวานนี้จะเห็นได้ว่าราคาทองคำนั้นพยายามที่จะ
ครับ
rebound กลับมาจากระดับราคาต่ำสุดที่ทำไว้ในช่วงของวันศุกร์ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด เหรียญนะคะ แล้วก็สามารถทำสถิตินะคะสูงสุดในตลาดเอเชียได้สักประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญ สุดท้ายแล้วค่ะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ ประเด็นเรื่องของ bond yield ถึงแม้ว่าจะคลายตัว แต่นักลงทุนนั้นเริ่มมีความคาดหวังเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจที่ฟื้นตัว ดังนั้นค่ะ ความต้องการในสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยอย่างทองคำก็ลดความน่าสนใจลงนะคะ ส่งผลทำให้ราคาทองคำนั้นยังคงมีทิศทางของการปรับตัวลดลง ล่าสุดเนี่ยนะคะ จะเห็นได้ว่าราคาทองคำเช้าวันนี้ทำสถิติต่ำสุดที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ เหรียญนะคะ และก็ส่งผลทำให้ราคาทองคำในเช้าวันนี้นั้นประกาศออกมาจากราคาของสมาคมค้าทองคำปรับตัวลดลงไป สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำแล้วค่ะ ไม่เพียงเท่านี้ถ้าหากว่าเราไปดูที่ทิศทางของราคาน้ำมันกันบ้าง ถึงแม้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจนั้นจะมีการปรับตัวดีขึ้นนะคะ แต่ว่าราคาน้ำมันนั้นมีการเร่งตัวในช่วงที่ผ่านมาไปชนแนวต้าน คือถ้าพูดภาษาหุ้นนะคะ หรือว่าภาษาเทคนิคก็ถือว่าเป็นการชนแนวต้านนะคะ
ครับ
ทั้งเวสเท็กซัสและก็เบรนท์นะคะ
อืม
ส่งผลทำให้ราคาน้ำมันนั้นก็มีการขยับปรับตัวลดลงค่ะ ล่าสุดเวสเท็กซัสนั้นยืนอยู่สักประมาณ ห้าสิบเก้า เหรียญ ส่วนเบรนท์ลงมาอยู่ที่ หกสิบสอง เหรียญค่ะ